ครับคุณพี่
ค่ะพี่ป่องคะพี่ป่องพร้อมสะดวกให้ข้อมูลไหมเปิดใจได้ไหมคะ
ไม่สะดวกผมต้องคุยโทรศัพท์เดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกครับ
เอาเหรอแล้วพี่ป่องจะสะดวกกี่โมงคะพี่
ครับ โอ้ยผมอยู่ต่างจังหวัด ผมมาบ้านแฟนผมคน
อืมเอางี้แล้วถ้าโทรสัมภาษณ์ได้ไหม
โทรสัมภาษณ์ไม่เอาอยู่เป็นแบบไปไอ้ข่าวที่ตำรวจเดี๋ยวพี่สะดวกกว่า
หรอคะพี่อ่ะแล้วอย่างวันนี้พี่กันไปไซเบอร์พี่กังวลอะไรไหมพี่
ผมไม่กังวลพี่สุดเลยครับ
ไม่ได้มีความกังวลอะไรใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวผม รู้อะไร รู้สึกอะไรด้วยมันจะเรื่อง
หึ อะไรนะคะ
ตำรวจสอบอะไรก็เรื่องของเขาเลยครับ แล้วแต่มันจะยื่นเลยครับ
ค่ะ อืม
ผมรู้จักมันด้วยไอ้คนชื่อนั้นน่ะ
ค่ะค่ะ หมายถึงพี่กันใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมไม่รู้จักมัน
ค่ะ
มันไม่มีค่าอะไรที่ให้ผมรู้จัก
อืมแล้วที่พี่บอกว่าถ้าจะพี่พร้อมให้ตรวจสอบแต่ว่าก็ต้องตรวจสอบพี่กันด้วยถูกไหมในที่พี่โพสต์ล่าสุด
ใช่ครับพี่ ใช่ครับต้องตรวจสอบพวกมันด้วยครับ
อืม อันนี้เราไปรู้ข้อมูลอะไรมาพี่ป่อง
แล้วผมฝาก พี่เขารักผมก็นี้
ค่ะ
เขาส่งข้อมูลให้ผมหมด
อืม แล้วตอนนี้ทางตำรวจไซเบอร์เขาได้ติดต่อไปทางพี่ยังคะ
ยังไม่ติดต่อครับ คือผมยังไม่มีอะไรพี่
ยังเนาะ
ก็ต้องมีหมายเรียกไหมผมถูกไหมล่ะครับ
ค่ะ
ไม่เรียกให้ผมไปหาไปเจอตัวไปผมก็ไป ก็ตามเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ผมไม่กดดันเจ้าหน้าที่ครับผมไม่เหมือนมันครับ
ค่ะ
ชี้นำเจ้าหน้าที่
อืม อืมแล้วเห็นบอก
ผมไม่กดดันเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เขาจะเรียกผมไปผมก็ไปครับ
ค่ะพี่
มี ใบหมายมาที่บ้านผมผมก็ออกไป
อืม แล้วประเด็นเมื่อวานที่พี่โพสต์
ชี้แจง
เออเมื่อวานที่พี่โพสต์ยาวๆอ่ะพี่ป่อง
ครับ
มีอะไรอยากอธิบายอยากชี้แจงไหมพี่
เขาจะยาวไงเขา
โพสต์แรกอ่ะโพสต์แรกที่พี่โพสต์อะค่ะ
ไม่ทราบ
ที่ว่าป๋าอย่ามาแบบล้อเล่นกับป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หมายถึงนายกเบี้ยวนะคะ
พี่ ผมก็อยู่ในธัญญะผมก็ประชาชนในธัญญะเขาก็ไปขอเข้ามาแล้วพี่ถูกไหมล่ะ
ค่ะ อืม
มึงจะเอาอะไรอีกมึงต้องการอะไรแล้วมันน่ะแล้วมันเป็นใคร
อืม
มันไม่ใช่ญาติพี่น้องถูกไหม
ค่ะพี่
มึงไปดึงมือเขาออกทำไมถูกไหมล่ะ
อืม
ไอ้เพจพวกเนี้ยพี่ไอ้เพจที่ช่วยเหลือชาวบ้านน่ะไอ้พวกเนี้ยผมไม่ให้ค่ามัน พวกผมไม่ให้ค่ามันเข้าใจไหม
ค่ะพี่ อื ม แล้วที่บอกว่าอะไรกระดูกคนละเบอร์หมายถึงว่าเขาตอนที่พี่กันให้สัมภาษณ์อะเมื่อวานอะเนาะ
มันบอกกระดูกผมมันอายุเท่าไหร่ผมอายุเท่าไหร่
<chuckles>
มันอายุเท่าไหร่มันบอก
เออ
ผมไม่ให้ค่ามันไอ้นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ขี้เรื้อนผมไม่ให้ค่ามัน
อืม พี่แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าตอนนั้นเหมือนพี่กันเขา ประสานผู้กำกับอะให้ลงจับบ่อนอะ แล้วอันเนี้ยหนูไม่มั่นใจนะว่าเขาจะโยงถึงเรื่องของพี่หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันน่ะพี่ป่อง
พี่ อ่ะ พี่ ถ้าคนวานจริงอ่ะคนโตเขาจะรู้ ว่าผมมันไม่มีบอลผมมันนักเต้นเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
พี่ไปถามคนที่เล่นการพนันได้ ผมมันนักเล่นอย่างเดียวผมมันชอบเล่นการพนัน
อืม อืม
มันเมาอะไรมา
อืม จ้ะพี่
ผมไม่ให้ค่ามันในนั่นน่ะมันขี้เรื้อน
<sighs> อยากฝากอะไรถึงพี่กันไหมพี่ อยากบอกอะไรเขาไหม
ผมไม่รู้จักชื่อไอ้นี่ผมไม่รู้จักชื่อมัน ผมไม่ให้ค่ามัน
อืม อืม
ผมไม่รู้จักมัน
อืม ค่ะ
ครับและคำพูดผมชัดเจนพี่ผมไม่มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือผมไม่ต้องมาช่วยเหลือผมครับ
อืม
ไม่ต้องมาช่วยเหลือผม ถ้าผมผิด ผมพร้อมชี้แจง ผมพร้อมยอมรับ ผมไม่ต้องให้ใครมาสั่งผมพี่
ค่ะ ค่ะ
คนอย่างผมไม่ต้องให้ใครมาสั่งผม ถ้าคนอยู่ใกล้ๆชิดผมจะรู้ตัวว่านิสัยผมเป็นแบบไหน
อืม
ผมไม่ต้องมีผู้ใหญ่มาคอยแต่ผมไม่อย่างมัน ต้องมาชี้ไม้ชี้มือสั่งตำรวจสั่งผู้การสั่งอะไรมึงเป็นใครมึงเป็นเจ้าหน้าที่มึงเป็นใคร
ค่ะ อืมเข้าใจพี่
มึงเป็นใครมึงประชาชนธรรมดามึงไปสั่งเขามึงปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปอย่างนั้นนะพี่
ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ต้องมีแล้วให้มันคุมคนเดียว
ค่ะ
ฝากบอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ต้องมีต่อไปเนี้ย ให้มันคุมคนเดียวเลยกระทรวงไหนคุมไปเลย
<chuckles> อืม พี่ป่องแล้ว
ต้องมีลาออกให้หมดให้ทีมงานมันทำกับมันทำเลย
อืม พี่ป่องแล้วได้คุยกับทางท่านนายกเบี้ยวยังคะ
ผมจะคุยเรื่องอะไร ผมจะคุยกับเขาเรื่องอะไรครับ
ไม่ ไม่หลังจาก
ผมประชาชนธรรมดาผมไม่จำเป็นต้องคุยกับเขา
อ๋อ เหรอไม่นึกว่าแบบว่ามีความสนิทสนมกันเพราะว่าเห็นมีพี่โพสต์ภาพถ่ายคู่กันค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเอากระเช้าไปให้วันปีใหม่ไปงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกนี้เขาเชิญผมงั้นพี่
อืม ค่ะพี่ คือหมายถึงว่าพี่ป่องก็สนิทกับทางสสฟุกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็รู้จักผมอยู่ในพื้นที่เขา พี่รู้จักหมดแต่เขาไม่ไปลดตัวมาเล่นไอ้ไก่ตกพวกนี้หรอกพี่
อืม ค่ะ อืมอืม
อย่าไปพวกการเมืองมันมาโยงพี่ผม ชัดเจนพี่
ค่ะ แต่เมื่อวานเจตนาที่
เพราะผมไม่ชอบมันพี่
เออเจตนาที่เราโพสต์ก็คือ
ผมไปขอเข้ามาแล้วอ่ะแล้วมันต้องการอะไรผมถามมันต้องการอะไรมันอยากได้ซีนอะไรมันอยากได้แสงอะไรถ้ามันอยากมันต้องการอะไรพี่ลองถามมัน
อืม อืมอืมอืม พี่โทษนะแล้วเมื่อวานเจตนาที่เราโพสต์อะคือยังไงพี่เจตนาเราตอนนั้นอะคือต้องการตั้งคำถามถูกไหม
ก็ใช่พี่ผมต้องการตั้งคำถามว่า มันต้องการอะไร
อืม
เขาผิดเขาก็ไม่ยอมรับทุกอย่างเนี่ย ขอโทษบอกไม่ให้เขาไปเยียวยาก็มึงกันสี่กันห้าไม่ให้เขาเข้าไปหาญาติ มึง
อืม
ผมไม่ถามคำหนึ่งพี่ มันเป็นใครพี่ ตำรวจเขาก็ทำงานของเขาไปใช่ปะ
ค่ะ
ไม่ผิดกดดันตำรวจ ถูกไหมล่ะพี่
ค่ะ
ต้องเห็นใจพวกผมด้วย
อืม
ไม่ใช่มัน มีสื่ออยู่ในมือแล้วก็ จะเล่นใครก็ได้
อืม
อย่างพวกผมประชาชนผมพร้อมไม่ตรวจสอบ
อืม
เข้าใจปะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปชี้นำตำรวจ
อืมอืม อืม
ก็บอกพี่ผมบอกมัน อย่างเงี้ยตำรวจอะทุกหน่วยงานไม่ต้องไปแล้วมีมันคนเดียวพอ ประเทศเนี้ย
อืม
ให้มึงเลย
อืม
อย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ผมจะร่างรายชื่อเนี่ย คนจังหวัดปทุมธานีอ่ะสัก10,000 รายชื่อ ตรวจสอบพวกมันนะไหม แล้วผมไปยื่นปปง
อืม อืม ค่ะ
ที่ผมสามารถร่างรายชื่อได้ปทุมธานีเนี่ย
อืม ค่ะพี่
ต้องให้ความยุติธรรมผมด้วยพี่ถูกไหม
ค่ะ นี่แหละก็เลยต้องโทรหาพี่นี่แหละก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายไง
ผมอยู่คนในพื้นที่ ใช่ ผมอยู่คนในพื้นที่ธัญญะ
อืม
ผมเห็น ท่านเขาเป็นนายกแต่เขาก็ไปขอขมามึงแล้ว ไอ้ขอขมาญาติรับใช้
ค่ะ
พยาบาลทั้งหมดดูแลทั้งหมดแต่มึงไปกันทำไมอ่ะมึงต้องการอะไรอ่ะ
อืม อ
ต้องถาม
ืม
กลับกันนะพี่มันต้องการอะไรจะให้เขาทำอะไรมึงอยากจะดังอยากจะได้ซีนอยากได้อะไร ก็มึงดังอยู่แล้วเขายกให้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วไม่มีใครมาแย่งมันหรอก
อืม ค่ะพี่ อืม ฮะพี่
แล้วเขาเปิดมันบอกว่ามันเปิดทางถอยโคโรเก้า ใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่
แล้วมึงเป็นใครอ่ะมึงจะไม่ถอยเขาจะไม่ฟังมึงทำไมอ่ะมึงเป็นใคร ถามแค่นี้ มึงเป็นใครก็ต้องไปฟังมึง เขาฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม อืม
กับเจ้าทุกข์ คนบาดเจ็บแล้วก็ญาติ
ค่ะ
แล้วมึงเป็นใครก็ต้องไปฟังมันอ่ะ
อืม
ถูกไหมพี่มึงเป็นใครก็ต้องไปฟังมึง
ค่ะ ค่ะ พี่ป่อง พี่ป่องอยู่ต่างจังหวัดอะอยู่ไกลไหมถ้าไปเจอได้ไหมอะขอสัมภาษณ์ได้ไหม
ไม่สะดวกพี่เพราะแฟนผมมีคนแม่เขาปวดหัวเขาไม่อยากนี่
หรอ อืม
ถ้าผมเพราะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาเรียกว่าอะไรพี่ผมไม่เคยโดนเหมือนกัน ที่มันไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อะไรนะ
ไอ้ไซเบอร์หรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตำรวจไซเบอร์
ถ้าเขาเรียกตัว มีหมายเรียกมาที่บ้านผมผมก็พร้อมไปพี่
ค่ะค่ะ
พร้อมไปชี้แจงถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ผมมาทำตามกฎหมายหมดเอาหมายเรียกมาผมก็พร้อมสมมติเขาโทรมาก็ไซเบอร์นะ
อืม อืมอืม
ผมก็พร้อมไปถูกไหม
ค่ะค่ะ คือเหมือนเมื่อวาน
ผมไม่กดดัน
ใช่เมื่อวานพอพี่โพสต์ไปอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าสังคม เพจต่างๆออกมาแฉประวัตินู่นนี่นั่นพี่เคยเปิด
พี่
ร้านเหล้าเว็บพนนันอะไรเงี้ย
ผมก็ทำมาทุกอย่าง
ค่ะ
ถูกไหมพี่
อืม
ผมก็โจรแต่ผมเป็นโจรที่มีคุณธรรม เข้าใจไหม
ค่ะ
ผมจะไปฆ่าคนอ่ะผมได้ไปขายยาเหรอ
อืม
ถูกไหมล่ะผมก็เปิดผับบาร์ ผิดผมก็ว่าไปตามผิด
ค่ะ
ถ้าผมไม่ส่วนเกี่ยวข้องกับผับอ่ะ
อืม
บ่อนผมมีอ่ะพี่เช็คมาดิ
อืม
บ่อนไหนอ่ะมันมีรูปแบบมึงเอารูปเก่ามามึงรูปไหนอ่ะบ่อนใครอ่ะ พูดจะพูดได้บ่อนใครอ่ะ
ค่ะ
แล้วคนอย่างผมต้องเดินไปหาว่าไหนไอหมานั่นน่ะ
อืม อืม
ให้มันเช็คดีๆก่อนว่าบ่อนใคร
ค่ะ อืม โอเคแต่ไม่สะดวกเลยนะ
ถูกไหมพี่ให้มันเช็คดีๆก่อนมึงก่อนจะพาไปลงอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะฟ้องมันด้วย
อืม โอเค
ไอ้รถลัมโบกินี่อ่ะ
ได้
ที่
อะไร
ผมจ่ายลำบากอ่ะ
ค่ะ
รถของเขามาทำนะรับสีที่ตลาด ไอ้ตรงข้ามมารวยอ่ะพี่
ค่ะ
เอารูปรถเขาไปลงมัน ไม่ใช่รถผม
อืม
ผมมีแต่มอไซค์ผม
ค่ะ อืม
พี่อัดเลยนะแล้วก็บอกเจ้าที่บอกว่า ตรวจสอบผมต้องมีความยุติธรรมให้ผมด้วยผมถึงจะให้ข่าว
อืม
ถูกไหมพี่
ได้อ่ะพี่ป่องงั้นเดี๋ยวขอใช้เสียงนะถ้างั้นน่ะ ได้นะเมื่อกี้นะที่คุยกันอะนะ
ได้แต่พี่ต้องมีความยุติธรรมให้ผมด้วยพี่อัด
โอเค ค่ะ หนูอ่ะเขียนตามคำที่พี่บอกหนูเดี๋ยวจะเขียนทุกประโยคตามนั้นเลย
ตรวจสอบผม
โอเคไหมเนาะพี่ป่องเนาะ
ตรวจสอบผมได้พี่
อ่ายินดีให้ตรวจสอบจ้ะ
ผมผิด ผมพร้อมดำเนิน ผมพร้อมทำตามเจ้าหน้าที่ทุกอย่างถ้าเจ้าหน้าที่ไซเบอร์เรียกผมมาเรียกผมมีหมายเรียกที่บ้านผมก็ไป
ค่ะ อืม
ถูกไหมพี่ ผมก็พร้อมไปชี้แจงถูกไหม
ค่ะค่ะ
แต่ตรวจสอบผมต้องตรวจสอบมันด้วยพวกมันด้วยถูกไหมคนรอบข้างมัน
อืม ค่ะ
ทำเว็บรายใหญ่ทั้งนั้น
อืม
ผมเล่นเว็บพวกมันหมดผมรู้พี่
ค่ะ อืม ยังไงดีอะ แบบไม่ถ้าไปหาแล้วพี่ป่องออกมาด้านนอกได้ไหมล่ะหมายถึงว่าไปแบบพิกัดใกล้ๆพี่ป่องอ่ะแล้วแบบไปเจอพี่ป่องอ่ะแต่ให้พี่ป่องออกมาด้านนอกอ่ะจะได้ไม่ต้องรบกวนคุณแม่อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ไม่เอาพี่ เราให้เครดิตกับไปให้ข่าวที่นี่ผมไม่ให้ช่องเดียวผมไม่อยากไปตามขานเพราะผมออกสื่อไม่ค่อยเป็นที่
หรอ อืม อืมอ่าได้ได้ งั้นถ้าพี่ป่องมีอะไรอยากชี้แจงเพิ่มอ่ะพี่ป่องโทรมาหาหนูได้นะโอเคไหม
ได้ก็คือออกต้องตรวจเขาต้องตรวจทั้งหมดถูกไหมพี่ต้องมีความยุติธรรมให้ผม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เขาไปชี้นำตำรวจมันเป็นใคร
อืม โอเค ได้พี่ป่องถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากนะพี่นะ
นี่
จ้ะ
ฝากด้วยเจ้าหน้าที่เขาไม่ชอบมึงเหมือนกันเข้าใจไหมมึงไปสั่งเขาอะมึงใคร ฝากบอกมันด้วย
อืม ค่ะ โอเคเอาประมาณนี้เนาะพี่ป่องนะ
มึงไปกดดันเขาอะ
อืม โอเค
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับทุกคน
ได้ได้พี่ป่อง ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณนะสวัสดีค่ะ